สวัสดีค่ะ ขอบคุณจร้าแม่ Channel ขอนำทุกท่านมาฟังคำทำนายดวงชะตาประจำปีพ.ศ. 2566 สำหรับคลิปนี้เป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคมค่ะ
ราศีพิจิกในปีนี้ ธุรกิจหน้าที่การงานจะได้เรียนรู้และเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ อาจจะเป็นสายงานใหม่ที่ไม่เคยทำไม่คุ้นเคยมาก่อน บางท่านอาจต้องบุกเบิก เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ซึ่งมีการแข่งขันสูง ต้องทุ่มเทขยันอดทน ตั้งใจทำงานให้ดี แล้วจะผ่านพ้นอุปสรรค มีชัยชนะ เกิดความสำเร็จตามมาค่ะ โชคลาภการเงินที่ดี โดยมากเกิดขึ้นตามมาจากธุรกิจหน้าที่การงาน แต่ให้ระวังหมดเงินทองไปกับคนรอบตัวที่มาขอหยิบยืมจะไม่ได้คืน ควรดูแลจัดการเรื่องการเงินให้ดี ความรักโดยรวมยังราบรื่นดีอยู่ค่ะ ทีนี้มาฟังคำทำนายว่าราศีพิจิกในปีนี้ทั้ง 12 เดือน จะมีชะตาเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มจากเดือนมกราคม ธุรกิจหน้าที่การงานมีการแข่งขันสูง หากต้องแข่งขันสมัครงาน หรือทำการเจรจาต่อรอง ทำการประมูลต่างๆ ควรเตรียมพร้อมศึกษาข้อมูลให้ดีว่าคู่แข่งคู่ต่อสู้เขามีข้อดีข้อเสีย จุดเด่นจุดด้อยอะไร แล้วจะประสบผลสำเร็จ สมหวังได้งานได้เงินค่ะ เดือนนี้ดาวบริวารไม่ดีให้โทษ ใครที่เป็นหัวหน้าผู้บริหาร เจ้าของกิจการให้ระวังลูกน้อง พนักงานแข็งข้อ ไม่เชื่อฟังคำสั่ง อาจทำให้เกิดปัญหาเสียหายเดือดร้อนค่ะ เรื่องความรักอาจต้องคอยตามเอาอกเอาใจคนรักเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเรื่องเงินจึงจะสดชื่นราบรื่นดีค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ หน้าที่การงานให้ระวังมีกลุ่มคนหรือหมู่คณะที่ต้องทำงานด้วย รวมหัวกันกลั่นแกล้ง หลอกลวง หักหลังคดโกงเงินลงทุน หรือผลกำไรส่วนแบ่งรายได้ จนทำให้เดือดร้อนต่อหน้าที่การงานการเงินได้ หากมีใครมาทำให้สงสาร ขอร้องให้ช่วยเหลือการเงิน ขอกู้ยืม ขอให้ค้ำประกันให้ โดยเฉพาะเพศตรงข้ามที่รักใคร่กันอยู่ ควรระวังให้ดี มีหวังหมดตัวไม่ได้คืน แถมอาจต้องเดือดร้อนถูกฟ้องร้องเป็นคดีความด้วยค่ะ ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินที่ต้องพัวพันกับคนหมู่มาก ให้ดูแลจัดการให้ดีให้รอบคอบค่ะ แถมเดือนนี้ดวงอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจก็ไม่ค่อยดี ที่เคยบอกว่าจะช่วยเหลือสุดท้ายแล้วก็ไม่เป็นไปตามคำมั่นสัญญา เดือนนี้ต้องอดทนและสู้ด้วยตนเองมากๆค่ะ เดือนมีนาคม หน้าที่การงานยังต้องพึ่งพาตนเองให้มาก ยังต้องระวังกลุ่มคนที่คิดร้ายต่ออาชีพการงานอยู่ หากต้องการเปลี่ยนงานใหม่ หรือคนที่ว่างงานต้องเหนื่อยไปสมัครงานไว้หลายๆที่ จึงจะมีโอกาสสำเร็จมากขึ้น การเงินหากมีใครชักชวนให้ร่วมหุ้น ลงทุนทำธุรกิจ หรือค้าขาย ทำสัญญาทางการเงินต่างๆ ให้ศึกษาตรวจสอบดูรายละเอียดให้ดี เพราะมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกง ถูกเอาเปรียบจนเสียเงินจำนวนมาก เรื่องความรักใครที่ยังโสดจะหาคนรัก อาจจะยังไม่เจอรักแท้ เป็นเพียงรักแบบฉาบฉวย รักง่ายหน่ายเร็วค่ะ เดือนเมษายนมีโอกาสดีๆในอาชีพการงานมากขึ้น ให้ขยันทุ่มเทจริงใจจริงจังในการทำงานให้ดี แล้วจะเกิดผลสำเร็จ และยังมีรายได้เพิ่มพูน มีกำไรงามร่ำรวยค่ะ แต่การเงินดีก็ให้ระวังพวกมิจฉาชีพ กลุ่มธุรกิจสีเทา มาชักชวนให้ลงทุนในธุรกิจที่ผิดกฎหมาย ทุจริตฉ้อโกง ให้ปฏิเสธอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวพัวพัน เพราะจะทำให้เดือดร้อนแสนสาหัส ทั้งเรื่องเงินเรื่องงาน ครอบครัวแตกแยก ติดคุกติดตารางได้ค่ะ ด้านความรัก ถ้ารักใครชอบใครก็อย่ารีรอชักช้า ควรรีบขอเป็นคนรัก หรือขอแต่งงานจะสมหวังค่ะ เดือนพฤษภาคม ด้านการงานคนที่ทำงานประจำเป็นมนุษย์เงินเดือน การงานยังทรงตัวไปเรื่อยๆ แต่ใครที่เป็นนักธุรกิจที่ต้องติดต่อเจรจาทำสัญญา หรือร่วมลงทุนในโปรเจกต์ใหญ่ร้อยล้านพันล้านขึ้นไป ระวังเจอปัญหาเศรษฐกิจการเงิน เกิดปัญหาชะงักติดขัด กลุ่มทุนล้ม โครงการล่าช้ายืดเยื้อเสียหาย หนี้สินพอกพูนเป็นอย่างมาก ถึงขั้นล้มเลิกโครงการ และหมดตัวล้มละลายได้ ก่อนจะลงทุนควรศึกษาหาข้อมูล และตรวจสอบให้ดีก่อนค่ะ ความรักโดยทั่วไปราบรื่นดี แต่ท่านใดที่มีปัญหาหย่าร้าง ถ้าประนีประนอม แบ่งทรัพย์สินกันได้จะดีกว่าฟ้องร้องเป็นคดี เพราะมีโอกาสแพ้สูงค่ะ เดือนมิถุนายน หน้าที่การงานล้นมือ ต้องรับผิดชอบเยอะ แต่ถ้าถือว่าเป็นโอกาสที่จะได้แสดงผลงาน ควรขยันทุ่มเทจะประสบความสำเร็จ และได้รับการยอมรับอย่างสูง ควรใช้ความสามารถของตนเอง อย่าพยายามวิ่งเต้นใช้เส้นสาย หรือติดสินบนเพื่อผลประโยชน์และความสำเร็จ ระวังจะถูกแบล็กเมล์หักหลัง ถูกแจ้งความดำเนินคดี เสียทั้งงาน เสียทั้งเงิน เสียชื่อเสียง หมดอนาคตได้ค่ะ เดือนนี้มีโชคลาภจากทางไกลหรือชาวต่างชาติ ควรติดต่อสร้างสัมพันธ์ที่ดีไว้ ด้านความรักชีวิตครอบครัวมีความสุข รักใคร่กลมเกลียวกันดี คู่รักคู่ครอง ความรักยังหวานชื่นดี ส่วนคนโสดมีโอกาสพบรักกับคนต่างถิ่นแดนไกล หรือชาวต่างชาติค่ะ เดือนกรกฎาคม ต้องตั้งใจขยันทุ่มเทให้กับหน้าที่การงานอย่างมาก แล้วรายได้การเงินจะดีตามมา แต่การขยันทุ่มเทกับการงาน จนโดดเด่นเกินหน้าเกินตาคนอื่น หรือข้ามหน้าข้ามตาหัวหน้า หรือเจ้านาย ให้ระวัง ยิ่งถ้าไปอวดเก่งก้าวร้าวใส่เขาจะทำให้ผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจไม่พอใจ เล่นงานหรือลงโทษจนอนาคตการงานดับวูบได้ค่ะ ด้านความรักระวังจะไปรักใคร่ชอบพอกับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว หรือคนที่ชอบถูกหมายปองจากผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจกว่า ควรรีบถอนตัวหลีกทางให้เขาเสีย ไม่งั้นจะเดือดร้อนแสนสาหัสค่ะ เดือนสิงหาคม การงานการเงินยังคงดีอยู่ ถ้าไม่อวดเก่งไปหาเรื่องกับใครเขา ส่วนใครที่ทำธุรกิจการงานร่วมกันกับคนรักหรือคู่ครอง ให้ช่วยกันคิดช่วยกันทำดูแลช่วยเหลือรักใคร่กลมเกลียวกันให้ดี แล้วธุรกิจจะรุ่ง ความรักจะมีความสุขราบรื่นดี แต่ต้องเชื่อใจและไว้ใจกันให้มาก เพราะมีเกณฑ์แตกแยก บาดหมางผิดใจกัน จากการยุยงใส่ร้ายของเพื่อนร่วมงาน หรือลูกน้องได้ค่ะ และให้ระวังจะทำนิติกรรมสัญญาทางการเงิน หรือค้ำประกันให้ใคร ยิ่งคนรักใคร่สนิทสนมกันยิ่งต้องระวัง มีแต่จะเสียเปรียบเสียรู้ ถูกโกงหมดตัวได้ ยังไงก็ให้ตรวจสอบ ดูข้อตกลงสัญญาให้ละเอียดรอบคอบก่อนค่ะ ด้านความรัก คนโสดหากได้มีโอกาสเดินทางท่องเที่ยว หรือไปร่วมงานอบรมสัมมนา ความรู้วิชาการ อาจพบคนรักถูกใจ หรือสานสัมพันธ์จนถึงขั้นแต่งงานครองคู่กันได้ค่ะ เดือนกันยายน หน้าที่การงานต้องพึ่งพาขอความช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เจ้านาย หัวหน้าที่มีความรู้ความสามารถ และมีอำนาจจึงจะสำเร็จ ให้นอบน้อมสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีกับผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ อย่าไปตีตัวเสมอท่าน ข้ามหน้าข้ามตา หรือขัดขืนไม่เชื่อฟังคำสั่ง ไปขัดขา ขวางทาง ต่อสู้กับอำนาจที่สูงกว่ามีแต่จะแพ้กับแพ้ จะเสียหายทั้งชื่อเสียงเงินทอง หมดโอกาสก้าวหน้าทางอาชีพการงานค่ะ เดือนนี้จะมีโชคลาภมีลาภลอย จากคนรักใคร่สนิทสนมนำมาให้ แต่โชคลาภทางการเสี่ยงโชค ลงทุนเก็งกำไร ให้ระวังจะหมดตัว และถูกหลอกถูกโกง อย่าให้ใครกู้ยืมเงิน เพราะจะได้คืนยากหรือไม่ได้คืนเลย เดือนตุลาคม เดือนนี้หน้าที่การงานดี มีความสำเร็จก้าวหน้าทำให้มีรายได้ดีตามมาเป็นกอบเป็นกำจากการทุ่มเทในธุรกิจการงาน ส่วนงานที่ต้องวิ่งเต้นเส้นสาย ที่ต้องทำอย่างลับๆ และมีความเสี่ยงสูง ให้ระวังจะถูกหักหลัง ถูกใส่ร้าย ให้ต้องรับผิดติดคุกติดตาราง เป็นอันตรายต่อชีวิตได้ค่ะ เรื่องความรักชีวิตคู่มีเกณฑ์ถูกผู้ใหญ่ในครอบครัวไม่พอใจ ไม่เห็นด้วยในหลายๆ อย่าง จนเกิดปัญหาชีวิตคู่ หรือไม่สมหวังในความรัก อาจต้องใช้เวลาพิสูจน์ให้ผู้ใหญ่ค่อยๆยอมรับค่ะ เดือนพฤศจิกายน หน้าที่การงานการเงินยังดีอยู่ งานประจำ งานที่เป็นโครงการระยะยาว ยังดำเนินไปได้เรื่อยๆ แต่งานที่เป็นโครงการระยะสั้นๆ หรือซื้อมาขายไปจะมีความสำเร็จสูง และทำรายได้ผลกำไรดีมาก แต่ต้องมีเงินทุนที่มั่นคง แล้วนำกำไรมาต่อทุน หมุนเวียนสร้างผลกำไรไปเรื่อยๆ ต้องจัดการวางแผนการเงินให้ดีค่ะ แต่ดวงโชคลาภทางเสี่ยงโชคไม่ดีเลย มีแต่เสียกับเสีย ถ้าจะให้ใครกู้ยืมเงินก็ระวังถูกโกงค่ะ เดือนธันวาคม ธุรกิจการงานมีการแข่งขันสูง มีหน้าที่ต้องทำต้องรับผิดชอบเยอะมาก ต้องทุ่มเทตั้งใจทำงานเต็มที่จะประสบผลสำเร็จดีเลิศ การเงินก็จะดีตามรายได้ ร่ำรวยมั่งคั่งค่ะ จะมีโชคลาภได้ของขวัญของกำนันมีค่าจากคนใกล้ชิดสนิทสนม หรือผู้หลักผู้ใหญ่ ส่วนโชคลาภจากการเสี่ยงโชคยังไม่ค่อยมีมาค่ะ จะเสี่ยงโชคร่วมหุ้น หรือลงทุนหวังเก็งกำไรจากธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูง ระวังจะถูกหลอก ถูกโกง สูญเสียเงินจำนวนมากได้ค่ะ ด้านความรักอาจต้องทุ่มเทเงิน หรือให้ของขวัญมีค่าให้คนรักหรือคู่ครอง เป็นการแสดงความรักและจริงใจ ความรักจะยิ่งสดใสราบรื่น แต่บางรายก็ให้ระวังจะถูกหลอก ให้รักให้หลงรักใคร่เสน่หา ถูกหลอกปอกลอกจนหมดตัวได้ ดูให้ดีว่าคนที่กำลังคบหาเข้ามาเพราะรัก หรือเข้ามาเพราะเงินค่ะ แล้วก็จบครบทั้ง 12 เดือนของคำทำนายชะตาชาวราศีพิจิก หวังว่าคำแนะนำจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวย ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ